กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาที่ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะครับ วันนี้เราจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับ ที่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้คิดคอนเซปต์เองแต่ไปเล่นแล้วเจอนะครับในตอนแข่งนะครับ deck เนี้ยนะครับคอนเซปต์ตอนที่แบบไปเล่นแบบเก็บแต้มเนี่ยอีเวนต์ล่าสุดเนี่ยนะครับที่เก็บแต้มชนะเนี่ยนะครับ คือพี่เห็นเขาเล่นแล้วพี่มีความรู้สึกว่า เออ มันดีเว้ย นะครับมันดีจริงๆเลยเว้ยดีแบบดีจริงอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าคุณสามารถเปลี่ยนการ์ดบางใบออกได้ด้วยซ้ำนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ combo นี้เนี่ยคุณอาจจะเอาแบบไปใช้กับ ใบใหม่หรือแบบพี่แบบพี่หนอนสไตล์หนอนดินอะไรของคุณที่คุณอยากใช้กันอะ ลองได้นะแต่ส่วนตัวนะ พี่มองว่าไม่ work เว้ยเพราะว่ามันมันไม่ค่อยแจ่มครับมัน match แค่สำหรับพี่สิงห์เท่านั้นแต่เดี๋ยวแบบขอปรับให้ดีขึ้นแล้วถ้ามันแจ่มยังไงเดี๋ยวจะมี ver สองให้ดูนะฮะเพราะฉะนั้นครับเราเลยพาพี่สิงห์ของเรากลับมานะฮะพี่สิงห์ทุกคนคงรู้อยู่แล้วล่ะครับข้อดีของเขาคือ ability โดดครับ ability โดดเนี่ยข้อดีเลยนะข้อดีเลยนะมันปลด status ได้หมดเลยสมมุติมอนตัวหน้าคุณติดแบบอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะพี่สิงห์แม่งโดดขึ้นไปเราดิจี้ทิ้งสองจี้หนีลงมาเอาตัวเก่ากลับขึ้นไปได้นะเว้ยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับเหมือนแบบคุณเสียสองจี้เพื่อปลด status ทุกอย่างออกหมด นะฮะแต่คุณคงไม่เอามาเพื่อปลดหรอกมันต้องทำ damage ครับเพราะพี่สิงห์มันโหดอยู่แล้วนะครับเราจะใช้คู่กับพี่จมูกครับพี่หินจมูกเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเป็น EX นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับพี่หินจมูกครับสองจี้ครับแล้วมันจะแปะ Energy ครับนะฮะคือคอนเซปต์จะคล้ายๆกับ วีไฟนะแต่มันต่างกันนิดหน่อยนะคือไอตัวเนี้ยมันดึงจี้เหล็กครับมาแปะตัวไหนก็ได้ของคุณที่เป็น bench นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่อนข้างดีนะฮะสองจี้ตีสี่สิบแล้วดึงมาแปะนะครับคล้ายๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์คุณจะมีแค่นี้ครับเวลาคุณเล่นนะครับถ้ามีที่จมูกกับคอสมอกเอาจมูกขึ้นก่อนนะครับอย่าเอาคอสมอกขึ้นนะฮะเอาจมูกขึ้นก่อนครับแล้วก็แปะจี้ไปที่จมูกเลยครับแล้วเจอสุดท้ายปุ๊บมันดึงจี้ draw จี้มาที่โซกาได้เองโซกาใช้สองจี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณขอแค่ตีได้ทีนึงโซกามีจี้เลยครับแล้วถ้าพี่จมูกคุณตายโซกาโดดได้ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่า damage คุณจะมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเติมมันได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วพี่มองว่าค่อนข้างดีนะฮะ deck คุณคอนเซปต์มีแค่นี้ครับแต่ครับในเมื่อมันเป็นพี่สิงห์ฮะ ช่วงนี้ status กำลังมาอีกระตุยเตะ status มานะฮะบานะแม่งมานะครับเพราะฉะนั้นการ์ดหนึ่งที่จะช่วยได้ครับและดีมากๆสำหรับ deck ที่แบบเป็นเหล็กนะฮะนั่นคือ Steel Upon นะฮะหรือแบบเสื้อเกราะนะฮะ เสื้อเกราะเนี่ยนะครับมันจะลด damage สิบครับให้กับมอนเหล็กทุกตัวฮะขอแค่เป็นมอนเหล็กเท่านั้นครับแม่งลดสิบเลยนะครับและที่สำคัญคือมันจะทำให้มอนเหล็กคุณไม่ติดสถานะอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับพี่พี่ว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้น combo deck เราจะมีแค่นี้นะฮะเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วเราไปดู deck line up กันครับไปฮะ สำหรับ deck line up นะครับเราจะใช้พี่จมูกครับสอง สองนะฮะล่างหนึ่ง สองล่างสอง สองครับคอสม็อกครับเราใส่สองนะครับแล้วก็พี่สิงห์ใส่สองนะครับใจจริงตอนนี้พี่จริงๆอยากใส่คอสม็อกล่างสองอีกหนึ่งใบครับแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่ายังไงดีครับจะเอาอะไรออกเพราะมันไม่มีสล็อตเลยเว้ยคือตอนนี้ถ้าคุณเห็นนะ key card สำคัญสำคัญเนี่ยพี่ใช้หมดเลยครับนะครับอย่างนั้นเนี้ยอะ Rare Candy ใส่สองถูกไหมเพราะว่าคุณมีร่างสาม Rare Candy ต้องสองครับโปเกบอลคุณใส่สองอยู่แล้วซิลพรตอนนี้พี่ลดลงมาเหลือหนึ่งนะครับเพราะพี่คิดว่าพี่มี Copycat ยังไงพี่ก็หาได้เร็วโอ๊กใส่สองครับเมย์ใส่หนึ่งครับเพราะคุณต้องเปลี่ยนมืออยู่แล้วครับยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าแบบมีมอนสองตัวแบบนี้คุณต้องเปลี่ยนแน่นอนนะฮะไซรัสใส่หนึ่งครับเอาไว้ล่าครับเพราะฉะนั้นมันเหลือใบเดียวที่คุณถอดออกครับคือลิเลียเว้ยถ้าถอดลิเลียออกเนี่ยแล้วใส่เป็นแบบคอสม็อกล่างสองเนี่ยพี่มองว่าแบบ มันมันไม่ขนาดนั้นเว้ยมันไม่ขนาดนั้นอ่ะเออเพราะว่า พี่ไม่อยากเสียลิเลียไปลิเลียบางทีมันใช้ดีกว่าเว้ยเพราะว่ามัน มันอยู่ได้หกสิบไงแล้วพี่สิงห์คุณก็รู้ครับ damage มันมีอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องใช้ครับฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยพี่เลยว่านี่คือ line up ที่พี่คิดว่าดีที่สุดแล้วนะนะครับจากการไปแกะ deck ที่เขาแบบเล่นมานะครับเพราะฉะนั้นคุณลองไปเล่นแล้วคุณลองปรับดูครับเล่นสนุกนะครับเล่นสนุกเลยนะฮะ แต่อย่างที่บอกครับมันอาจจะแบบไม่ตูมตามตูมตาม one hit อะไรแบบนี้นะฮะแต่สนุกนะครับแบบเป็นอะไรที่แก้เบื่อได้ค่อนข้างดีฮะเมื่อเข้าใจแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับไปฮะ เริ่มหลังเจอเหล็กเหมือนกันนี่ครับ อืม เป็นไรอ่ะ deck อะไรวะ เออ คำถามคือผมจะเอายังไงกับมันดีมากกว่าเว้ย ตอนนี้นะผมไม่มี rare candy อ้าว ทำงี้จบนะนี่ จบนะเนี่ย มามามาเดี๋ยวผมให้คุณดูมันจะจบยังไงนะฮะ เอ่อ ลง ไม่ปะวะตอนแรกนึกว่าเป็นเปลี่ยนมือไปไม่ใช่เฉยเลย อืม แล้วก็ อันนี้ ดีไหมวะดีไหมวะ อ้าวเฮ้ยลั่น เฮ้ยผมว่าผมดึงกลับมานะ อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้กูจะช็อก เออ หัวปวดเลย นี่คือดึกไปใช่ไหม <laughs> กูเริ่มอีกแล้วกูเริ่มมาทรงเดิมอีกแล้วอาการดึกเนี่ยอาการดึกเนี่ย อืม อ่ะเขาโอ๊กแล้วครับ นี่ไง อี วี ด้วยไง Electrical Vehicle ไง อืมรถไฟฟ้าไงพี่รถไฟฟ้าเขามาแรงว่ะ อืมตบด้วย นั่นแหละ แน่นๆเลยกูพี่สิงห์ป่ะหรือหรือแลป่ะ Copycat ไปเท่านั้นผมยังไม่มีแลนะครับ สวย สวยพี่สวย หนึ่งสองสามนะครับ deck ผมมี หนึ่งสองสามสี่ มีแปดนะครับ คือถ้าผมเทรดรอบนี้เนี่ยมันจะเท่ากับว่า เฮ้ยเขาก็มือบอดเหมือนกันนะเนี่ย ผมเดานะอีวาร์เขาไม่ขึ้นเว้ย จริงเว้ยบนมือน่าจะพลึบอะแต่แม่งไม่ขึ้นเว้ย หรือไง โอ้โห มือไอเราก็ มาซะแจบเลย นี่ดิ นี่ดิพี่สิงห์ผมต้องมาแล้ว พี่สิงห์ผมต้องมาแล้วครับ ขึ้นเพ่ขึ้น ขึ้นพี่ขึ้น แปลงหลังแปลงหลังอย่าแปลงหน้านะ ยิ่งง่วงๆอยู่ช่วงนี้ นอนน้อยไง ขึ้นพี่ เขาจับพี่หลับไม่ได้อยู่แล้วพี่ ยาวๆพี่ยาวๆ ยาวๆยาวๆมามามายังไงสียังไงสีสกามารีนะฮะเดี๋ยวดูจะถอยหรือเปล่านะครับสติลอพรนะครับ ผมไม่สนใจนะถ้าแบบเขาหนีปุ๊บ คือเดาว่าเขาจะฮิลแหละจะฮิลเรื่อยๆอ่ะดูรู้ว่าจะฮิลเรื่อยๆอ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ ยังไงดีละทีนี้นะฮะ ผมควรเก็บลิเลียไว้บนมือไหม ควรนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต่แม่งเจ็ดใบไง มันเย้ายวนผมมากเลยไงเจ็ดใบนั้นนะ ใช้ก่อนเดี๋ยวก็กลับขึ้นมา เชื่อผมดิ ดวงผมมันเอาอยู่ช่วงนี้ กลับมานี่ลูก นี่นี่นี่โทษผมบอกแล้ว พี่สิงห์กูอะ พี่สิงห์กูสองใบนั้นนะแบบอือหือพี่ ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้ล่ะครับพี่สิงห์ หืม เอ่อเออเออเอออ่ะตีครับตีครับ เดี๋ยวพี่สกาเขาจะขึ้นนะฮะแต่สกาตีผมหกสิบก็คือจะเจ้ากับ damage ของลิเลียไปนะครับ โอเค เอ่อเท่ากับว่าเขาจะลบไปสามสิบเนาะผมจะตีเขาเก้าสิบครับ โอ้ลูว่ะลูก็มาว่ะพี่ลูว่ะ พี่ลูก็มาว่ะเออ พี่สิงโตนำโชคผมมาแล้วไง ผมแบบมีดงมีโดดโดดไปโดดมาได้เพลินอยู่ อืม คือตอนนี้เขาตุยไม่ได้แล้วนะครับไซรัสผมก็มีอยู่บนมือนะครับผมไม่หวั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ เราผมจะลงนี้ไปด้วยนะครับเผื่อเขาเปลี่ยนมงเปลี่ยนมือเดี๋ยวมันจะหยาบนะฮะตีครับ โอเค ใบหน้าเป็นนี่แน่นอนนะครับ อ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้ไอ้นี่ว่ะผมไม่มีกุสมาใช่ป่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Steal Upon นะฮะไม่เป็นไรครับคือเรามีไซรัสเลย ใบนี้รู้เรื่องเลย โอ้โห มึงก็รู้บ่อยเกินนะกูพูดตรงๆนะ มึงก็รู้บ่อยเกินนะ เออ ไซรัสมันใช้ไม่ได้โลก พี่สิงห์ต้องโดดแล้วโลก เพราะว่าถ้าตีไปเนี่ย ใช่ครับผม Rising Lot แล้วฮะ โดดครับโดด ตีครับ อืม ถ้าเขาถอยนะคือ จี จี เลยนะ จริงจังเลยนะถอยเมื่อไหร่นี่ จี จี เลยนะเว้ย ผมอะโดนหกสิบผมไม่ตุยอยู่แล้วเว้ย ถอยนี่จีจีจริงนะเว้ย คิดว่าไม่มีไซรัสเตอร์ อะไรอะ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย มึงใส่กี่ใบเนี่ยมึงใส่นี่สองใส่ไอ้นี่อีกสองมาเนี่ย เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ นี่ เราจบด้วยแบบ ของสวยงามดีกว่าทุกคนโดด โดดโดด แล้วนี่เลย มึงไม่ควรหนีเลยกูบอกตรงๆบอกกงๆเลย ตีต่อก็ชนะแล้วมึงน่ะ คิดเยอะไง คิดเยอะไงเรียบร้อย ไม่คิดว่าจะเจอ deck นี้เว้ยคือ deck อึดนี่ผมโคตรเกลียดเลยนะไอ้ deck เนี่ยแบบ เออมันตีไม่ค่อยเข้าอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยแบบเกลียดมากเลยเกลียดมากจริงอ่ะไปไปหาต่อทุกคนไปหาต่อครับไปครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สกามารี แต่มือกูตอนเนี้ยไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันต้องใช้คำว่าสาหัสนะเนี่ย ไม่ใช่เขานะ มือผมเนี่ย เปลี่ยนแม่งเลย ไม่ไหวละไม่ไหวจะเคลียร์ละ <laughs> เย็ดเค อะไรครับเนี่ย นี่แม่งที่ไหนครับเนี่ย ผมว่าแม่งน่าจะแบบเป็นอีเนียดีดเหรียญแล้วฮิวรัวๆฮิวรัวๆทุกคน เอ่อ ผมควรก๊อปปี้หรือผมควรอะไรวะ เอางี้นะผมเอาไอ้นี่ขึ้นไปก่อน อย่างน้อยมันก็ยังตบได้อะดีกว่า ขึ้นขึ้น ตราบใดที่ยังไม่แปะจี้มาที่ตัวนี้ผมยังได้อยู่นะครับ โอ้โหเชี่ยอันเนี้ยเฮี้ยเลย เออ เออกูเห็นมึงทีไรแล้วกูไม่ไหวจริงน้องก้อย นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวแม่งเอ็กซ์สปีดวะเนี่ย โอเค โอเค บิ๊กใจเย็นๆบิ๊กใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน ตอนนี้หนึ่งสองสามนะครับ เอ่อถ้าผมเปลี่ยนมันมีความเสี่ยงที่แม่ง ผมเปลี่ยนไปตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ยังบ่มี ประโยชน์อะไรเลยเว้ยยัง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  บิ๊กใจเย็นบิ๊กบิ๊กใจเย็นใจเย็นบิ๊กใจเย็น คิดดีๆก่อน ไม่ได้เธอหน้าค่อยวัดครับดีดเหรียญโง่ๆไปก่อน นี่ไม่โง่ด้วยออกหัวซะ เอาจริงมันเป็นการ์ดที่ไก่มากเลยนะเว้ยคุณหนึ่งจี้ตีสิบดีดเหรียญออกเป็นสามสิบเนี่ยคือมันมีการ์ดที่ดีกว่านี้เยอะเว้ย ผมว่า turn หน้าเขาเอาผมละ turn หน้าเขาเอาผมละแน่เลยว่ะ เฮียอะไรอีกเนี่ย โอ้โห ผมต้องวัดแล้วว่ะ อ่ะมา มึงจะไม่มาให้กูจริงเหรอพี่เสงเฮ้ยให้กดผิด เฮ้ยผมจะเปลี่ยนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่แต่ไม่มีแล เฮียมาก โอ้โห กูนอนน้อยใช่ไหมนี่ เชี่ย โอ้ นอกจากมือจะบอดแล้วกูมืนอีกมืนไม่พอกูก้อยอีกอือหือ โอ้ โอ้ งานโคตรหยาบแล้วเนี่ย แต่ผมยังไม่โอ๊กเลยใช่ไหม โอเค โอ้โหคือเขากะแบบโถมจี้เลยปล่อยอีเวนต์นี่ตายอ่ะ เชี่ยแม่งตั้งเพลินแล้วอะ โอเค ผมยังไม่ขึ้น ผมเอาแบบนี้ เอ่อ แปะจี้นะครับ แล้วก็แลนะครับ เราอาร์ตนี้เราเอาของใหม่เราอย่าใช้ของเก่าทุกคน โอเคใช้อะไรไม่ได้แล้วนะ ตีนะครับ ตีนะครับตีนะครับ เพราะตอนนี้ไม่ว่าตัวไหนเอาขึ้นมาผมผมเก็บได้หมดปัญหาคือเขามีแปลงหรือเปล่าแค่นั้นเลย กูเกือบหลับแล้วเนี่ย ไม่ได้เกือบหรอกคนผมจะหลับแล้วครับ คือตอนนี้มันก็ เที่ยงคืนครึ่งอะนะ <laughs> เออผมไม่ไหวจริงทุกคนคือวันนี้ผมแบบขับรถเหนื่อยมาก กลับมาจากระยองนะฮะ นี่อะแม่งตีตัวไหนกูอีกอะ ขออ่านก่อน เนี่ยผมเสี่ยวผม ผมกลัวผมเอาขึ้นไปแล้วแม่งหัวล้วนเนี่ยดิ เออผมกลัวมันหัวล้วนเว้ย ถ้ามันหัวล้วนแล้วผมจะหน้าสั่นมาก โอเค หรือไงดีวะ ของแบบนี้มันต้องวัดป่าวะ เหรียญละหกสิบ เหรียญมันได้สองหัวนี่ผมแหง่นนะ ไม่เอาผมไม่เสี่ยง แต่ ถ้ามันลากโซกาผมผมมีโซกาที่สองขึ้นไปโดดตบตายอยู่ดีครับ โอ้โหพี่ ไปตัวไหนอะ ไอ้นี่มันทำอะไรได้วะ แปลงมันทำอะไรได้วะ ผมอะไม่เข้าใจ concept deck เขาตอนนี้มากๆเลย เนี่ยผมเกลียด deck แบบนี้มากเลยเว้ย deck แบบ deck ใหม่ๆอะ deck ใหม่ๆอะมันไม่เข้าใจ concept อะ โอ้โหแม่งล่อคอสม็อกผมว่ะ ผมต้องแปลงแล้วว่ะทุกคน บังเอิญว่ากูมีด้วย ถ้าสิ่งผมโดดนี่ผมขุดบ่อล่อซื้อเลยดีไหมอย่าเลยเดี๋ยวไอ้ชิ้นนี้เป็น EX ขึ้นมาหน้าผมสั่น หน้าผมจะสั่น เพราะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตี ผมแบบนี้ไปเรื่อยๆว่ะ safe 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 ทุกคน safe safe โอเค พี่ลิกขึ้นนะฮะ แปลงเปล่า แปลงหรือเปล่า บนมือคืออะไรอ่ะผมสงสัยมากเลย โห แล้วกูก็ไปกลัวมันตั้งนานเนาะ เหรียญแรกแม่งก้อยเลยแล้วกูก็ไปกลัวมันตั้งนานเนาะ อ่ะ จบจบไป อ่ะคุณลองคุณลองไปเคาน์เตอร์ดูนะครับคือผมอยากจะบอกคุณนะ ไอ้มุกแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้คุณดูนะมันคือทำให้คุณแบบปลด status ได้ด้วยนะเห็นปะ พี่สิงห์ผมหนีได้นะเว้ยแล้วหนีเอาตัวเนี้ยกลับขึ้นไปไม่พอเอานี้โดดตามต่อได้อีกนะเว้ยฉะนั้นเนี่ยอ่ะผมลองทำให้คุณดูนะผมลองทำให้คุณดู อ่ะทำให้ดู เนี่ยเห็นป่ะเป็นมุกปลด status นะเว้ยแล้วคุณเอาสิงห์เนี่ยโดดขึ้นไปได้อีก เนี่ยอย่างเงี้ยคุณทำแบบนี้ได้เลย นะครับแม่ง work จริงเว้ยคือแบบเป็นการแบบปลด status ทุกอย่างได้หมดเลยครับ มันมันเป็นอะไรที่ work มากและแจ่มมากนะครับอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดู นะฮะ มาเริ่มหลังครับเจอ deck น้ำนะครับ มือผมว่าได้อยู่นะ สตาร์ท โห โอ้โหพูดได้คำเดียวว่าโอ้โห โอ้โหพี่ดอท พี่ดอทมาไงพี่ดอท ล็อกกี้นั่นไงพี่ดอทแน่นอน เม ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบครับทุกคน จี้ผมยังได้อยู่นะฮะ ผมเดาว่าเขาต้องโถมจี้ไป ไปที่ไอ้นั่นหมดแน่นอน โอเค ตีเท่าไหร่วะเลือดสองร้อยสิบผมเปิดได้ก่อนก็จบนะ เขาแปะจี้ที่ใครใบนี้เหรอ โอเคนะครับ เอ่อ ผมแปลงแล้วครับ แล้วก็ผมต้องเมวัดใจแล้วครับ เกมนี้สัญญาว่าตั้งใจเออคือ มันต้องแบบนั้น มันต้องแบบนั้นดิวะลูก มันต้องแบบนั้นลูก นี่ หมาเอาไงอ่ะหมาจะตีหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย เนี่ยขู่แล้ว หมาไม่ถอยนี่มีหน้าสั่นอยู่นะ อีลีด้าร้อยสิบนะครับพี่สิงห์ผมเอาลงอยู่นะครับ นี่ไงจีไม่พอสักตัว จีไม่พอสักตัวถ้าผมเก็บนี้ได้คือจบ โอเค โอ๊กเลยโอ๊กเลย โอ๊กเลย เธอหน้ากู copycat ด้วย เอ่อผมอันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับอัดจี้ไปที่โซกาเท่านั้นนะครับ เราจะใช้ combo แบบ ปลด status ด้วยนะฮะ ตีครับ ตูมมา สวยๆก่อนเลยสวยๆก่อนเลย นี่ไงเราจะได้หลับฝันดีแล้วทุกคน เกมนี้ไม่มีผิดพลาดนะฮะไม่มีเล่นผิดพลาดนะครับ คิดหนักแล้วครับตัวเดียวที่ทนมือผมอยู่นะฮะตอนนี้คือแบบพิกเกียร์นะฮะ พลาดแล้วไอ้หนุ่ม หรือเขามี X Speed วะ อ๋อ <laughs> ทำไมไม่เอาแมนไคขึ้นวะเออ ทำไมไม่เอาแบบปลากระเบนขึ้นมาดีดก่อนวะได้ดูว่ายังไง อ่ะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับแต่ผมว่านี่คือพี่สิงห์เวอร์ชันที่ผมเล่นแล้วผมว่าโอเคนะ คือมันมี Draw Engine ที่ดีอะถ้าไม่เมานะถ้าไม่มึนไม่เมาแบบผมนะ ผมว่ามันโอเค นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ